หนึ่งสองสามสบายด,สายดีสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีเบิร์ดสุภูสุคนเดอยินดีตอนทับเขาสู่สองน้องตายสาวดาวผู้เก่าแล้วพี่น้องตอนเด็กอะอยู่กับหนองแก้วเนาะพ่าหนองแก้วนี่เยิบเบอร์ยิบเบิร์ด้พี่น้อง <laughs> <laughs> มันดีใจเด้ะมันไหลโทรศัรทัใหม่เนะะาะโทรศัรทับเป็นตายพี่น้องเพื่อนกะไหลโทรศัพท์ใหม่มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะสื่ออเพื่อนพี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดีจากฟังทักเพื่อนสื่อใหม่เพื่อนขอบใจเลยที่ขอบใจขอบใจขอบใจแทนน้องสาวได้ดายเด้อที่สื่อโทรศัพท์ห้เพิ่นเนาะอยู่กับแม่พ่อกับบ่มีพ่อกับตายพี่น้องกับบ่มีเงินเนาะสื่อโทรศัพท์บาสิค้ายหมูดีแต่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนนะน้องตายน้องตายบอกกับเพื่อนว่าบอกกับผู้ที่เเพื่อนผาเงินมาห้ยกันว่า ตอนเทพอินเนาะน้ะองตายบอกว่า,าสีออกกันควนดักเครื่องสื่อให้น้องแก้วสะพ้ายเพื่อนเนาะแต่ว่าเราว่าเราสื่อแล้วเราว่าก็ได้บดได้ออกไม่ได้สีสื่อ,อบัสเติมเงินไหนเพื่อนเอาซะสีผ้าไปเดียมมุกกระทะเนาะเป็นใจความหัวซึกดีใจบอ,อกเมาดีตีเมาดีตี่ <c oughs> ออตะเคิร์นแหงมอ่าพี่โอ้มอนี่ดีใจว่าขอบใจเพื่อนเตี๊ยวดีดี <c oughs> ดีใจขอบใจใจเด้อ <c oughs> <c oughs> น้องพี่น้องโอาเป็นใจดีอดีเลยคนไทยในใจดีเลยพี่น้องสื่อโทรศัพท์ให้น้องแก้วแล้วค่ะบวเป็นหน่อยเลยอยู่บ้านโทรศัพท์ก็ดนดีขนาดเนาะตอนนี้กะสีไปเก็บเอาเฮ็ดเพื่องมากินแนงกับน้องแก้วเนาะเพราะว่าอีเม่บโบยู่พี่น้องอีเม่เอออีเม่กัอยู่คนละอีเม่เราลงหัวหน้าคนเนาะ ก็น,นี่น้องแก้วเพิ่นออกมาเกลือมูอยู่นะสีไปเบิ่งมูเพิ่นสีไปเกลือมูเพิ่นเนาะมูตอนนั้นมันก็ดขึ้นสีดีใจได้เต๋อเพราะว่ามันดอดเด้อเนาะเว่าตอนทับอิซวา่าบันจะขายไปซื้อโทราศาพัพท์ไปตอนนี้สีไปเอาเห็ดเพื่อน่ก็สีไปเบิ่งน้องแก้วเกลือมูแล้วเนาะก่อนไปทับส่งก็ฝากกดได้กดแซ่กกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตายในเด้อนี่เนาะเห็นเห็ดเพื่อนนะนี่พ่ออีเมลแล้วเปล่า มอสันใหญ่นะน่ะมันมอสันใหญ่ๆเลยน้ออุ้ยอ้นมอสันใหญ่มอสันใหญ่เดี๋ยวเบื่ออ่นก่อน่มึงเนื่อยปุนี่ดูว่าเบื่อหนั่นบ่ปลวกไว้นะอีเมียเราเหันเห็นบ้านี้อีเมียปลวกไวข้างนอกปลวกไว้อืโอ้สงสัยตุ้นีต่างเด้อตุ้นีต่างบ่เอออู้อู้หาว่าท่านใหญ่เป็นไรน่ะเปิดเบื้องเลยเปิดเบื้องเลยนี่นะเปิดเบื้องเออ โอ้ม oh, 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 ีโอ้ผู้พี่เนาะโอ้คันมันคันมันใหญ่แห่งสิอันนั่นนี่มันบ่มีเอื้องเหรอท่าน่ะมีเอื้องหยาามอื้องด้วยจังสิเก็บเก็บปนกินนี่เนาะเก็บไปให้ปลาไข่ปลาไข่เราอยากเอ๋อเอาออกดอกใหญ่มันนี่นี่บอเออกับดอกกันต้วมันบานต้วมันเมใหญ่บุฟ่าออกอืมอาไปไป บอกใครเราเพิ่งจะได้กินน้ำจยกเถื่อนเนี่ยเอาไปแล้วปลามันใหญ่นะปุ๊บไปปุ๊บไปอ้บอกท่นใหญ่สัตวอ้หมูเอวแหว้งไปไประเทศ<ป>เพื่องไปเมียนแดียกสิไป <laughs> เกลือมูไปไปเกลือมูเนาะเอาเอาหยาไม่งวดเน่ยนั่นเออกระยันมูเป็นกระแอแลวลอเนาะตอนนี้ เป็ดได้สนะมมูเกลือบ่เห็นหรแต่ละมือของน้องแก้วเป็นสืออ๋มาเกลือเกลือเป็ดเกลือไก่อยู่หน้าเราพี่น้องเป็ดเป็นโอ้สองหอยมันจะกินเปล่าโอ้เอาหอยเป็นหน่วยโดยได้นี่พี่น้องถอดคันมันกินมันหยามด่ายเปล่าอู้นั่ง เฮ็ดเพื่องมึงนั่งมี่มีมี่องดอกคุ่นเขาไปเอานั่งอย่าพาวด้วยโอ้นี่เดี๋ยวตอนนี้เฮ็ดเฮ็ดเพื่องหลงแก้วเลาวจะเอาของเพื่อนไปปนซะตัวนี้ก็เป็นเฮ็ดเพื่องหลงแก้วเลาวพี่น้องหากเพื่อนจะเอาให้หลงตายไปปนมี่เดี๋ยววันนี้เอากินเถอะเอาเอาก็เอานี่ดอกนั้นน้ำดำ เห็นบอพุ่นพูนบอลอันน่ั้นหันพ่อเดี๋ยวหน้าป้ายมันใหญ่เอาไว้กินได้มึอือโอ้โหเราแก้วกับมีตะกี้เนาะพิษกันย้อนเฮ็ดเพื่อพี่เนาะน้องตายสิวอาไอ้บ้างแต่ยังหน่อยเนาะน้องแก้วหันเป็นมีเฮ็ดเพื่อเนาะน้องตายจะถามว่าเบิ่งเพิ่นเพิ่นหามนเอามือลันใบแต่ยังหน่อย ของตายก็ตีเพื่นซะตีกันเนาะตอนยังหน่อยพิสกันได้ไปคือเดียวนี่ได้สักเพื่อนี้เก็บหายไปหมูตัวนั้นมันดอดตายนหมูตัวนั้นเดี๋ยวหาบางอีกอ่ะพี่เด้อุ้ยใกล้เขี้ยาฮะจะโอ้ยโอ้ยเขาไม่แยมตัวนี้เฮ็ดเุื่ออ่นะไะอืมนี่กับเสี่ยเฮ็ดเจีว เฮ็ดเพื่องปลนแบบคือบางสุดก่อนเด้เขาเก็บในหน้าตอนนั้นนะจิ้ววอกคลิปตัวน่ะค่ะพอแล้วนั่งยันงูไปด้นี่เนาะโอ้อะไรนะเต็กยามมือเสารยามมือแดงมาเกือกตะเป็ดหักตะบาเป็ดเพิ่นสิบอเสียเพราะว่านี่เที่ยง เทียงน้องตายไก่กันเด้ไก่ล้วก็มังย่ามมีโคมียังกันยี่ยงมาใส่เนาะย่ามยินเสียงโคเผาเผาเทียงให้เพื่อนก็คลิปหนึ่งเพื่อสิ่เดียรู้ตัวเนาะบาได้เห็นเนาะคนง่ะเนาะนั่นแต่ว่าน่างะเ่ะมึ่งเที่ยงเ่นนี่น้องตายมันนอนอยู่นี่เลยพี่น้องมันเย็น เทียงมันเป็นดังกระซีนะมันมีกระดังกระซีกันแต่ว่ามู่ซองสั่นเลยก็ได้เย็นนี่เป็นนกแก้วลายเว้ยไอสิมหานกแก้วเพื่อกินดีตอนทับได้พี่น้องเดี๋ยวจะขาเป็ดให้กินพี่น้องอนี่ได้อาหารแดก้วเนาะไอศมาหากะ ว่าฟังไทอเคยกินยูว่าเาะโอ้ยเคย…เคยหน่อยพอโคยกินเป็นเพคยกินนเือนาะเดือดแป้งเดือดเดือดกะมื่อเดือดแปงมุงม่มีสองโตวนะโอ้ดีใจแหงม่วดโทรศัพท์ใหม่ยิมเปยิมเปเนาะ ว่าเดินเท่าไซามานี่ก็เป็นเป็นทิศเดี๋ยนะเดือนหรอเปล่า่าเดินๆเป็นเดินเอออู้ยียมน้ำนี่ก็เป็นเพื่อนฮออของแก้วเนาะเอาห่อมไปนะเอาห่ามมันอันนั้นแอวแห้งนะ โอ้จะดังาขหกับบานไไดดูเขาดิสจซเจียนนะจาก็จาเอาเอาเกลือเกลือมูเิ่นกับี่สองตัวเลยมูเิ่นโอ้านโมเนวเกลือทานโมเนียวเกลือมูมึงน่ะ นีนะหอยคุดจีรอเป็นใหม่นี่ไม่หมหอยมีหอบ่เป็นหอนมะนะอันนอีแม่อีแม่บ่แล้วคุดบ่หอยบ่ชุ้ยชุ้ยป้องดนนะพายิเวตีนเตมโอ้คือจียากแข่งเนาะไปไปเกือตอไปไปเกือตัวที่็องอันนี้เป็นต้นมะขาม ที่สองได้แล้วปะนี่ไปเอาคุไปเมียนช่วยช่วยช่วยไปมาอันนี้จืดอ่ดนี่เที่ยงเพว่านี่เที่ยงเพว่นแปะเที่ยงก่อนนี่ มาหอดเที่ยงพชิมาตะมีแล้วมีลงตายซื้อเมียนสดบ่อายเนาะงชิมากินสมาบบบอกออมบออายไอ้เท่ๆเนาะเอากินโดดขันบบเก่งใจก็กินโดดกินซะชิมันเบิร์ดโดดเอากินซื้อกันละคาแพงกินโดดเอาโดดเอาโดดเอากิน มีกาาันนะ,ะาแพงโมเมนต์นะค่าถือถเงินกับหาอยากอยากกินนก,กินนกกินมีพี่ที่พอดีใจแพรเลยทรศัรส์บสได้ยพี่ร้องกับแม่นั่นแหละต้มเพื่อกูแนั่ง่กินเนะาหาราน่ปนเฮ็ดเนีเบมงเบ้อ,บอ <laughs> เป็นจังไงความหูซื้อพี่น้องกินหอดน้องแก้วอยู่วะเนาะ mm. มาไหนถ่ายขี่น้ำกันกนี่กับปา้ามันปเป็นเท่าไรแล้วเนาะเป็นปลาย,ลยนะถึงแต่ไปดำหน้าพวกถาเบิ่งคลิปหนาพี่น้องสิภาเพิ่นไปเดียงมูกระทะถ,า,ถามีมีสปอ,อ,อนเซอร์กันเงินเดือนออกอะถาบาเงิเนเดือนเดือใส่กะไปเห็นนะเออคือนจีบเดือดอกไรเวลาเดือน ซื้อยาซื้่ยังให้อีพอซื้ออันนั้นแบ่งห่อเขาวห่อน้ำหักเลือดหยดสิผ้าไปเดี่ยงหรอกซ้ำม้อกระถะทามือสั้นบันดีกันถือเด่กก่อนถือห่วยถือเด่กว่าจะถือเด่ก็ถือจะได้เบิดเงินลายเลยคือว่าถือเด่อีกอนสัวแบสัมพันธ์ใกล้ชิดอกโอ้ยจะเป็นหน้างอ่ะเนาะไอ้เด็น้ากูว <Ti> ่าม <c ười> ันหน่อยพวกนะน่ะอันนี้ อแก้วพี่เสีอะไรกินตอนนี้กะต้มมีเดี่วแล้วนพี่น้องน้องแก้วซีมืดหนองแก้วมาๆมากินต้มมีสองคนต้มมีมันสิญยากยั้งเขาปรุงมาให้เดีเอาเลยคือกระเบ่ยร์อ่ะพี่น้องมาๆพี่น้องกินต้มมีน้ำกันเด้อไม่หีบกะบ่มีไม่หีบเนาะเออไม่ทูเขาตัวพี่น้องไม่ทูกะบุ้มีไม่หีบบ่อยากพี่น้องเอาไม้อันนี้เฮ็ดเอาเฮ็ดไม้ทูกเนาะไม่หีบ ไม่จากทุ่งไห้ทุ่งหน้าเ่านี่แหละด่ดางด,ดีเลยอนี่ไม่หีบปีกปลาเอามาเฮดใบทูม,ม,ม่มีใบทูเนาะนี่แห้งหนีบครับพี่น้องเอ้ยเอามานกก้องแก้วจะดีเพื่อกันบ้าอ,อ๋อใส่เลยอืมมอม,มั่วไปกินทั้งในเสะไปตัวนี้ ตุม خ اي. خ اي ่ามใส่ไข่ไข่กับเป็นไข่ธรรมศาสตร์เอ,องเนาะลุงจะร่างหนีบมนั่งทางนี้ตินั่งท <c ười> างนั้นบ่อสเซ็ตบันดันกระดางเาบันดันกระดางเอาไป <c ười> นี่ปิีงปลาอะไรขึ้นเก่าเนาะนี่ <c ười> งบ๊มีม่ไปหีบเดิเออบ๊มี่ไปดูเดิ โหฮาจะสือให้มันโหฮาจะสือให้มันอยากหรอกกินแบบนี้้วดเดี๋ยวกินมีเดียวสิบ้าไปทั่วทุ่งหน้าเนาะไปเดาะทุ่งหน้าหืพักบ่งกับเก็บมาแต่ปลูกเองเนะาะธรรมศาสตร มีแต่มีโบธมาสะสะซื้อเอาห่อละหาพัานเกีบอยากเจนะ็บๆเนาะเจันี้นะใส้น้านำบาได้มาเด้อมาเด้อยากกินแ้วค่ะสิผ้ามาเบิ้งเขาเนาะเขาวนี่กับสิเป็นเขาน้องแกวนะ้วเนาะนี่โอ,ไไอ้สิเผาย่างไมมไอติมิ้ลเผาอันนี้พูน อีกประมาณสองทีขึ้นสีเด็กเกี่ยวเนาะกระดงแก้วเกี่ยวเห็ดข่าเมากันนะนี่เนาะคนงามคนงามยางเลาะทงหน้ากับงามได้พี่น้องงามแบบอะไรนะงามได้ให้คนยังอ่ะสิซอยังนี่ได้ให้นี่ตัวบ้านเ้าวลำแข่งกันเสิให้นี่เป็นให้ลำแข่งกันเนาะอู้ดำทีวิธีป้อนห่ังมาดิเนาะ คนดับยังองายางไปเบิ่งเขาเขานี่ก็เป็นตัวนี้จิเป็นพลง้กินเนาะพี่น้องพลุกินเดาอันไหนเี่เราดึงวัตะนังท้องกลังกลังเป็นน้ำนุ่อีกทิดหนึ่งนี่ทขมเอเนาะเข็ดได้ดีนะเขามานเนาะเาจเป็นเขาอันไหเนาะนี้เขากูเอน้มึงยังถอดอปไป ขเขาเเจะมีควารักในตัวนี้หมอมาพี่มาพี่ไปเมื่อบันนี้คงถึงเวลาที่พาคิดไว้ให้ไอ้กับเขาสู่ควันเคียงเงาเป็นคู่บ่าวสาวผูกแขนปอนไข่ La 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 About bung bung đi Ông bung ông bung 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 bảo bung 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 Bảo bung bảo bung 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 ông bung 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 bảo bung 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 Bảo Đậu xà xà mi hen đôn <cười> <cười> à, bà, bà, bà. Đậu đôn đôn, mười cốt đỏ Đắc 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 nổi mưa đi khoai xe chấm bắt chấm kèn Bảo thì tay bây phăng, thì nhang xí cắn bay đuổi Bảo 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 Uuuu, ai ai ai, ai สบายดีเออ <c oughs> ตอนนี้กะไก่สิคาวเนี่ยให้น้องแก้วเพิ่นเมื่อซาพี่น้องเออ้ยที่หน่อยผู้บ่าวสิรัดทางคนได้นี่แต่บาวอื่นสีนัดกันเนาะให้น้องแก้วเอามาังหงออกมา,ม,า,ามัดตำนางตำอยู่หน้นเนี่ยไผสีนางตำอยู่หน้นตำอยู่ขา้างหน้านางตำอยู่ข้างหน้าเนาะสีพะว่าน้องตายจีบหัวห้อยไปละ เอาเอาอันามาเด้วยนะเอาฟักเทียมมาหน่ยเด้อบ่มีฟักเทียมมาสัญญาสัญญาผ่าผ่ามีบ่บ่เดี๋ยวเอามาเออเอออื่นสิมาตาบักหุงเนาะตอนนี้เ um ิ่ะกันมื่อตละกันสำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงจะนี้เด้อพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลด์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตาหน่เด้อบ๊ายบาย